สิงแสคะเป็นไงบ้างคะเฟอร์นิเจอร์บ้านนี้
บ้านนี้อยู่แล้วไม่มีแดก
เพราะอะไรคะ
จ้าเอนี่ปวกเองจ้าลาปากละงานนี้จะแทะให้หมดเลยงำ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 ฉลามมันชอบงับคุณแต่ปลวกก็ชอบงับเฟอร์นิเจอร์ครับ โอ๊ยทำไมแดกไม่ได้อะ
ใช้ชุดครัวของไอยราปลวกไม่มีแดก
ไม่เชื่อหรอกพี่ลองทีสิงำงำงำโอ๊ยแดกไม่ได้อะ
เนี่ยก็อุตส่าห์เตือนแล้วเตือนแล้วไม่ฟังชุดครัวไอยราทนน้ำ ทนปลวก
สายแดนมาเองค่ะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะ
รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน บริการครบจบในที่เดียว ชุดครัวไอยราคุ้มชุดครัวไอยราคุ้ม